ก็โอ เคครับผมอยู่กับผมเติ้ลนะครับ อยู่กับผมเติ้ลนะครับที่เกม Car Parking นะครับ ก็ คลิปนี้เราก็จะมาสอนทำ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับทุกคน อย่างแรกเราเอาไอ้อะไรอะไอ้สี่เหลี่ยมอะ มาขยายให้เต็มรถเลย ไม่เต็มรถเต็มฝากระโปรง เสร็จแล้วทุกคนก็ปรับเป็นสีดำนะครับ จากนั้นปรับเป็นสีดำแล้วให้ทำเนี่ยเขียนขีดแบบเนี้ย เขียนไปเลยเยอะๆพอเขียนขีดเสร็จแล้วก็ขีดลงมา <coughs> แล้วแบบยังไงอะขยาย แบบขยายให้มันอันใหญ่แต่ว่าทำให้มันแบบ เล็กๆอะ แล้วก็มาต่อกันเรื่อยๆเลย <coughs> ต่อไปจนแบบครบหมดเลยจนเสร็จอะ หลังจากที่เราต่อเสร็จใช่ไหมครับทุกคนเราก็เอาสีดำกดคัดลอกนะนี่ก็เป็นแบบนี้เห็นไหมเราปรับความเข้มข้นตรงนี้เฮ้ปรับน้อยๆนี่เป็นไง แค่นี้ได้คาร์บอนที่แบบ เนียนกริบ เนียนเลยเป็นไง เฮ้ยครับคลิปก็จะประมาณนี้นะครับวิธีทำคาร์บอน ก็จบแล้ว จบ
I'm like, hey, what's up?